สวัสดีเชียงใหม่ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับ ทุกคนนะฮะวันนี้เรายืนอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนป่าต้นผึ้งนะครับ มันก็จะมีการในเรื่องของการดูงานศึกษาดูงาน แล้วก็มีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
การป้องกันไฟไหม้ และก็การ ดูแลพื้นที่บริเวณป่าในชุมชนป่าต้นผึ้งนะครับ เดี๋ยวเหตุการณ์เป็นยังไงนั้นนะผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศในการบรรยายในวันนี้นะครับ ตามผมไปเลยครับ
ค่ะ
ครับหรือทางเจ้าหน้าที่ตลอดจนถึงพ่อพ่อแม่แม่นะครับจากสำนักงานเขตภาษีเจริญนะครับผมเองนะครับนายวิชัยเป็นเรือนนะครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านต้นผึ้งที่เจ็ดตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือในฐานะประธานวิสาหกิจชุมชนป่าต้นผึ้งของเรานะครับวันนี้ทางชุมชนบ้านต้นผึ้งต้องขอ แสดงยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่ได้ให้เกียรติทางชุมชนต้นผึ้งของเราได้มีโอกาสเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลเรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับกระบวนการที่เราจะลดเชื้อเพลิงในพื้นที่ของเราแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าพ่อพ่อแม่แม่ลองจินตนาการครับบอลลูนหนึ่งลูกที่เราสูบปล่อยก๊าซขึ้นไปให้บอลลูนสามารถลอยได้ดังนั้นปริมาตรเทียบเท่ากับหนึ่งตันคาร์บอนเครดิตเทียบเท่าก็ป่าชุมชนที่บ้านต้นผึ้งนี่แหละครับตอนนี้เราในปีหกสี่เนี่ยเราเก็บไอ้ก็มีแนวคิดว่าเราจะเอาใบตองตึงตัวเนี้ยมาลดกระบวนการนำเชื้อเพลิงตัวนี้ออกจากป่าอย่างไรนะครับเมื่อก่อนปู่ย่าตายายเขาเก็บใบตองตึงตัวนี้นะครับไปทำเป็นหลังคาบ้านอย่างพ่อพ่อแม่เห็นว่าตรงตรงข้างหน้ากลุ่มวิสาหกิจเรานะครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมละก็เปลี่ยนเป็นเมทัลชีทหรือเป็นรอนเป็นซีแพคกันเนาะเราก็เลยว่าจะเอากระบวนการนี้มาลดเชื้อเพลิงอย่างไร เราเลยก็มีแนวคิดว่า เอาใบตองตึงมาทำเป็นจานใบไม้รักโลกนะครับก็คือเรารับซื้อใบตองตึงใบนี้จากพ่อพ่อแม่แม่ในชุมชนของเราเนี่ยเรามีสองกระบวนการนะครับกระบวนการหนึ่งก็คือกระบวนการทำผ้าป่าใบตองตึงก็คือประกาศให้พี่น้องชาวบ้านไปร่วมกันทีนึงนะครับประกาศไปร่วมกันว่าวันนี้ขอความร่วมไม้ร่วมมือใบตองตึงเนี่ยจำนวนสี่ใบนะครับอย่างน้อยถึงจะได้จานอย่างนี้หนึ่งใบอันนี้เราใช้เฉพาะแป้งข้าวเหนียวในการประสานนะครับตัวนี้สามารถรองรับอาหารได้นะครับแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีทุกชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ย เราทำเสร็จเราต้องยกระดับมาตรฐานชุมชนของเราส่งไปตรวจที่อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอรับรองใบมาตรฐานสินค้าชุมชนเราก็เลยตรวจผ่านเรียบร้อยพวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆไม่มีแต่ผมแนะนำว่าถ้าพ่อแม่อยากจะใช้ อาจจะแนะนำให้เอาใบตองกล้วยรองก่อนนะครับ แล้วก็สัมผัสอาหารเผื่อเราเอาใบตองกล้วยทิ้งเราก็มาเช็ดใช้งานได้อยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องราวตรงนี้มันจะเป็น story ของพวกเราว่าสิ่งที่เราทำในชุมชนของเรา เราตั้งใจทำในชุมชนของเรา เพื่อให้ลดการเผาและสร้างรายได้ได้อย่างไร วันนี้นะครับหลังจากที่ผมบรรยายเสร็จก็พ่อพ่อแม่ก็จะได้ในชุมชนเราเองมีโรงเรียนในพื้นที่ก็คือโรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคีเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ คือน้องๆนักเรียนส่วนใหญ่จะ
มาอุดหนุนกันได้เป็นกระเป๋าผักนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะงานฝีมือนะจะมีหลายแบบมาก อ่า แล้วเริ่มจาก และนี่คือ นี่คือสิ่งหลักที่ชาวบ้านทำนะคะ มาจากใบอะไรนะพี่เวท
อ่าใบตองตึง
ตองตึงนะคะ ชาวบ้านจะออกไปเก็บตั้งแต่เช้ามืดใช่เพราะไม่งั้นมันจะมีความกรอบและแตกนะคะ ถ้าตอนเช้ามันจะเหนียวแล้วสามารถเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของที่นี่ได้ค่ะ
อ่าโอเค เอ๊ะอันนี้กระเป๋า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 
ตัวนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้สวยมาก สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
แพ็คละห้าสิบบาทมีสิบใบค่ะ ค่ะค่ะ
ขอโทษนะคะ อันนี้เป็นของที่พี่ทำเองเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นกลุ่มของแม่บ้านค่ะ
ของแม่บ้านรวมตัวกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เป็นการกระจายรายได้แบบไหนบ้างคะ เหมือนเดือน
กระจายรายได้เนี่ยคือ
เดือน
สมมติว่าถ้ากระจายรายได้เนี่ยคือส่วนคนของแม่เขานะที่เขาทำมาเป็นกลุ่มตัวเนี้ยเขาก็จะมีการจัดการบริหารของเขาเวลาต้นทุนมาขนาดไหนเชือกต้มเนาะแต่ละแต่ละอัน ก็มีกี่คนทำได้วันละ เท่าไหร่
อ๋อ
วันนี้ทำได้กี่วันต่อใบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วโดยอัตราเฉลี่ยเนี่ยแต่ละหนึ่งครั้งที่เขานำมาส่งคุณพี่อ่ะเขาจะได้รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะต่อคน
แม่ทานข้าวเดี๋ยวเรียกขนมให้ ระหว่างที่แม่ทานข้าวอ่ะเดี๋ยวแม่กลับมาเดี๋ยวเอากลับที่นี่เดี๋ยวนะ
ต่อคนนี่พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาทำกลางวันเขาก็ทำ
อ่า
กลางคืนเขาก็ทำแต่บางกลางวันเนี่ยบางทีเขาก็ทำงานของเขา
อ๋อ
คือเหมือนกับว่างานเสริมอะค่ะ
เป็นงานเสริม
ไม่ใช่งานทำทุกวันเนาะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ตองตึง
นะครับและ
ครับ
แทนใจนะคะก็เป็นพุ่มดอกไม้ซึ่งสามารถนำไปวางโชว์หรือวางตามโต๊ะหมู่บูชาได้นะคะ
เนื่องจากวันนี้ก็จะเป็นแบบเซ็ตโต๊ะนะครับผมนะ มานั่งประจำเก้าอี้ตัวเองไว้ก่อนเลยนั่งก่อนได้เปรียบก่อน
ก็ราคาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ
นะฮะแล้วก็ท่านไหนช้อปปิ้งหรือว่าช้อปปิ้งไปนะครับเดี๋ยวถึงเวลารับประทานอาหารเดี๋ยว
ครับ
กรอบรูปกุหลาบตองตึงนะคะ
เฉาก๊วยจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับแล้วว่าเราควรทำอย่างไรอย่างไรบ้าง
ชื่อเรียกว่าตองตึงตรึงใจนะคะก็ราคาสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นกรอบรูปแล้วก็มีไฟได้ด้วยนะคะ
ในการรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับเนื่องจากมีข้อบังคับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเขา
มีไฟมีไฟ อ่านะคะ
นะครับนะในการรับประทานอาหารของวิสาหกิจ
ย้อนแสงไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ชุมชน ต้นพึ่งนะครับและในส่วนของ นี้เราจะได้
ท่านผู้ชมครับและนี่คือบรรยากาศในการดูงานนะครับของอาทีมงานนะครับภาษีเจริญนะครับในเรื่องของพาพี่น้องประชาชนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นสถานที่ของ หมู่บ้านต้นผึ้งนะครับในในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และนะครับ ในการปฏิบัติงานของพี่น้องชาวหมู่บ้านต้นผึ้งนะครับ มีการร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการเผานะครับและก็มีวิธีการกำจัดนะครับในเรื่องของการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่นะครับนะฮะวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับกับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ด้านหลังชุมชนนะครับอ่าโอเคนะครับให้ดูกับบรรยากาศนะครับ น่านี่นะฮะโอ้โหบรรยากาศสดชื่นบ๊ายบายครับ